เวย์โปรตีนอร่อยมากๆเลยค่ะ
เวย์โปรตีนอร่อยมากค่ะ
ตีนอร่อยมากครับ
เวย์โปรตีนอร่อยมากค่ะ
อร่อยมากครับ กินดี รสชาติดีดีต่อสุขภาพดีจริง ๆ ครับ
กินโปรตีนอร่อยมาก ๆ เลยค่ะ สุดยอด
ไปกินโปรตีนแล้วเมื่อเช้านี่เมียเมียมาบ่สบาย เพิ่นให้กินโปรตีนแก้วหนึ่งแซ่บแซ่บมีแห้ง
กินกินดี กินง่าย กินอร่อยมีประโยชน์ ฉันต้องได้กินโปรตีน พ่อต้องได้กินโปรตีน แม่ต้องได้กินโปรตีน ลูกฉันต้องได้กินโปรตีน พี่น้องฉันต้องได้กินโปรตีน เพื่อนฉันต้องได้กินโปรตีน
แล้วเมียล่ะแล้วเมียล่ะ
เมียก็ได้กินโปรตีน